สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ดาก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า โคกหนองนาโมเดลคือเก่าล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เมื่อคืนถืกกินฝนนิดนึง ฝนตกมาน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ลมพัดเย็นสวยๆ ดีขึ้นหลายเติบ เมื่อวานเกือบมันเป็นลมตาย ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย พาไปเบิ่งกระเจี๊ยบ หน่วยกระเจี๊ยบนะ นี่เป็นป่ากระเจี๊ยบ อยู่ไสบุ พี่สาวเพิ่นเก็บอยู่ไส ป่าลอย ป้าของน้องไอด้าเก็บอยู่พูน นั่นนะพี่น้อง หน่วยอ่อนๆ ก็มีเด้ กระเจี๊ยบ โอ้ย ลมพัดเย็นสวยๆ โอ้ย มีแฮง มื้อนี้มีแฮงหลายเติบพี่น้องเอ้ย เบิ่ง บักกระเจี๊ยบ บักกระเจี๊ยบ สดๆ อ่อนๆ เก็บแล้วมั้ง ต้องเก็บซุมื้อพี่น้อง เก็บไปขายตลาดนัด พอได้ 5 บาท 10 บาทอยู่เด้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อันนี้เพิ่นปลูกอิหยังนอนี่ ผักบุ้ง อ๋อ นี่เป็นผักบุ้ง เศร้าหาดหาดพี่น้อง เมีย แม่ดาเมีย อันนี้เป็นถั่วฝักยาว นี่ ถั่วฝักยาวกำลังออก มันเก็บอยู่พุ่น ปูน ป้าเพิ่นเก็บบักถั่ว โอ้ย ลมพัดเย็นคักเลยมื้อนี้แหม เย็นเย็นเย็นชื่นใจ โอ้ย หม่องนี้คืองามแท้ โอ้ย คุณยายว่าแตงโมก็สิพอกินแล้วพะนา พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแหน่นี่ บักถั่ว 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 พี่น้องเบิ่ง ตำแซ่บแซ่บ เมื่อวานพากันตำกินกับอันบักหอย โอ้ย คุณยายกับป้าเพิ่นเก็บได้กำบักใหญ่ละ ให้เขาไปเก็บมาสิ ให้เขาไปเก็บแตง ไหนดูกระคุสิ พูนน่ะพี่น้อง เก็บได้แล้วดิเนี่ยพี่น้อง ปากกระเจี๊ยบวังหันดิในป่าวัง แม่ดาทายให้เบิ่งวังหัน บักทั่ว ไปให้หน่อย โอ้ย คักคักคัก
ไป
ไปเก็บแตงกวาต่อบัดนี้ แต่ว่าคันล้มลงนี่ก็แอวดองเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าตาทาย <laughs> ไป ไปเลยคุณยายไม่ต้องห่วง พูนอ้อมไปพูนบัดนี้ อันนี้ก็มองเอาน้ำขึ้นนะพี่น้อง น้ำขึ้น ว้าว เอามาแล้ว นี่แตงโม <laughs> ยาย พี่น้องเบิ่งแตงโม แตงโมหน่วยบักงามเลย อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือปลูกใหม่พี่น้อง กำลังออกดอก หน่วยมันเป็น มีหน่วยแล้วเด้ นี่เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่ นี่ มีหน่วยละ บ่ เอาติ โอ้ย อันปลูกกันกินหน่วยอ่อน บักแตงโมกินหน่วยอ่อน บ่แม่นบักแตงโมสุกกินได้แล้ว คันหน่วยอ่อนเก็บโลด อันนี้เป็นตะไคร้นี่พี่น้อง หัวฉิงไค นี่หัวฉิงไค โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาอยู่คัก เป็นตาอยู่แน่เด้อ โคกหนองนา ผ่านแม่ดา หาเงิน เก็บเงินมาเฮ็ดบ้านน้อยๆ ก่อนพี่น้อง บ้านน้อยๆ อยู่นี่ก็หลายหลายหลังดอกพี่น้อง เลือกอยู่เอา แต่ก็พากันปลูกกระต๊อกกระแตกขึ้นเรื่อย พุ่นนะ เห็นแล้ว โอ้ นี่บักแตงโม อันนี้มันเป็นพันธุ์แตงโม แตงโมกินลูกอ่อน โอ้ยเหรอ กำลังพอกินเลยเนาะ เอาคือมันหน่วยงามคักแท้สู พี่น้อง หน่วยงามงาม ไปต้มกินกับป่นกับแจ่วติ พุ่นน่ะ นี่เพิ่นเป็นป่าแตง มะแตงกวา มะแตงขาว เก็บบักแตงต่อ มาป่าบักแตงเก็บบักแตงต่อพี่น้องเอ้ยบ่อึดแนวอยู่แนวกินดอกพี่น้องว่าแต่มันว่าแต่ดู คันขี้คร้านอยู่ไสก็บ่ได้กินคือเพิ่นว่าล่ะ พู้นน่ะ โอ้คันบ่มีลมนี่ฮ้อนตึ๊บ คันลมมาเย็นแน่เพราะว่าได้ฝนจักน้อยหนึ่งมื้อคืนพี่น้องเอ้ย ตกน้อยๆ คุณยายไปไสน่ะ
หลงเข้าไปทางไหน
เออไปพุ่นแล้วดิต้องน้องๆสิไปห่างอีกแล้วสิไปบ้านน้อยแล้วแหละ อยู่นี่กับบ้านน้อยอยู่คนละหลังละหลัง อู้นล่ะ หมองพักหมองพิง โอ้ยแม่งกับเบียร์มาคือมาอีหยังก็ผสมเกสรบ่ นี่บักแตง บักแตงบ่ค่อยดกคือปลูกนาแล้งพี่น้อง นาแล้งจังงามคัก แต่นี่ก็งามอยู่เด้เนาะกำลังสิออกเต็มอยู่เนี่ย โอ้ยเก็บได้พ่อกินกับพ่อยาวไปหลายเด้อ เออน่ะบักแตงอะเทิงบักแตงบักทั่วบักอีหยังก็บักกระเจี๊ยบ เต็มแล้วพี่น้องพอได้เก็บได้กิน เลี้ยนก็ไปขายตลาดนัด ไปพ่อละหู เอามาให้ฉันซื้อถ้วยบ่
ไปนอนอูทางพุ่นข้านขึ้นเราไปนอนอูทางพุ่นเด้อ
บ่ายไปพุ่นแล้วไปขึ้นบันไดพุ่นใช่ไหมลงตรงนี้แล้วไปขึ้นที่โน่นใช่ไหม
ทางนั้นเนาะทางนั้นแปลน
เออ
เออชุบว่าขึ้นทางนั้นทางนั้นมีอูนอนพร้อม
That เป็น very deep
อ่า
ตาย
เออ
ถ้า <laughs> เอาไปบันไดบันไดไปที่
อ๋อไปไม่ได้ เวลาไม่ใช่เวลาคุณจะลงเล่นน้ำคุณต้องไปลงที่นู่นเหรออ๋อ
ลงไปเลย
ทำไมไม่ปัญหาแต่เขา
แต่ลูกเขามันบริการลูกสันนิดเนี่ย ลูก
ลูกกระโดดเลยลูก
ว่าเขาไม่ต้อง
ไม่ได้ครับ บอกสิลูก
ได้
ได้ มันว่ายน้ำเก่งๆดิ
ไปแล้วลูกหลาน
คือโรงแรม
ขึ้นน้ำพี่น้ำขั้นใดพี่
เหมือนโรงแรมห้าดาวแล้ว
พุ่นน่ะ ขอบคุณครับลุงแววหรือยังน่ะดูซิน่ะ ขอบคุณครับลุงแวว
แตกทนเลย
มันไปสิไปแตกยังไงเป็นบาตินั่น
เอาเฮ็ดลงให้มันถือ
โอ้ยพากันเฮ็ดสาว่ายน้ำให้
จังสิบ่แตก
พ่อกับลูก
ถ้าบ่นั่นก็แตกแล้วไปเหยียบ
ถึงรางวัลที่หนึ่งได้ที่เฮ็ดสาว่ายสิสร้างสาว่ายน้ำด่วนมาเลย ก่อนกลับเนี่ย
แล้วผู้ใดสิมาไหว้กันบ่แม่นมัน
เฮ้ยแล้วแต่แหละมองหันว่าจะถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะหู
รวยๆมึงดู
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะผู้เฮ็ดไว้เห็นบ่
Počkej, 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 nech to.
เฮ็ดแล้วก็เกิดพอคนมาไม่ไปเฮ็ดแห้งก็ถือว่าฉันก็คือ
ไม่ได้
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
เออ promiň.
โอ้ยกล้วยอีกแค่หนึ่ง
สายน้ำไปเอาน้ำไว้ดิเอ้ยมีน้ำใส่ดิอยู่หั่นน่ะ
โอ้ยฝนมืดมาอีกแล้วฝนตกแห้งๆนะเด้อฮ้อนคักฮ้อนแน่โพดพี่น้องเอ้ยยายบ่ไปห่างพุ่นบ่ <laughs> ยายจากบ้าน มาบ้านยายมาบ้านยายยายอยู่กระท่อมน้อยอยู่หม่องนี้วันนี้ก็สิไปบ้านห้องครัวใหญ่ห้องร่วม ห้องรวมญาติ ก่อนสิไปก็สิซับหน่อไม้ซะก่อนพี่น้องเบิ้งพี่น้องเอ้ยไปเอาขอนใหม่มาไว้จังสี่วะเนาะ
เก็บออก
ซับเลยเอาโอ้เห็นเสียมกับพี่น้องสะอ่อนเสียมปะเสียมกระทุกยากปากหมองค่ะนี่นะ
ถ้าเสียมันอันมันก็สับบ่ได้เด้เสียมาอีก
ไอ้ได้ว่า เจอตรงนี้เจอตรงนี้ได้แล้วได้แล้วเป็นพ่อเสียมไหมเดี๋ยวจะไปเอาไปช่วยพ่อไปจ้ะนะ
ค่ายอย่าไปครับ
บาย
มันมีค่ายอยู่ดิ
ค่ายกับบายได้ตัวเอาน้อยเดียวกับพ่อหรือว่า
บ้า
ที่
เอาไปหมดแล้วเนาะ
บ่
ไปต้ม
ที่ดิ
ไปตำบักหุ่ง
ทางพุ่นก็มีอยู่ตินี่
เออ
เดี๋ยวบ่เห็นทางพุ่นโอ้ไปต้มลวกแล้วก็ใส่ตำบัก
ต้มไว้เนี่ย
ตำหอยแน่หน่อไม้แน่เออแม่นน่ะเขาเอิ้นตำป่าอเมซอน เข้าไปได้บ่ล่ะโอ้ย
สองนอนมื้ออื่นฮื้อจังสิได้
เสียมก็เอาเนี่ยใหญ่สันดอกเนาะจับบัวเทียเดียว ขาดเวินโลด โยนออกมาโยนเลยเออ โอ้ยละเบิ่ง หน่อไม้โอ้ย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 กลมบ่ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง หน่อบักงามเลย เขาเอิ้นหน่อไม้หยังก่อนเนี่ย
กิมจู
กิน
กิมจูหรือกิมจูอีหยังสิ
กิมจูส่วนตัวบ่มากินจูบ่มีดอกว่า หน่อไม้กิมจูพะนะ พี่น้องละเบิ่งเนี่ย เป็นแต่แกงหวานบ่พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาบ่อึดแนวอยู่แนวกินจังซี่แหละ แต่ว่าสิทนความร้อนบ่ได้พี่น้องเอ้ย เป็นลมตายร้อนหลายก็ได้ อุ้ยลมเย็นมาแล้ว มาอีกกอหนึ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไผ่กิมจูงวางได้ก่อน
ไผ่
กิมจู
กิมจู
<laughs> เอิ้นยากคัก นี่มาอีกกอหนึ่ง
อันนี้บ่ทันเอาดอกอื่นฮื้อกัน
มันสั่นโพดเนาะ
อันนี้เอาบ่เนี่ย
ไปโอ้ยมันสูงแท้เอาโหลดเปียง
เอา ไปเอาโลดเอาไปปลายมัน
พอเอาปอกโอ้ขึ้นมาเอา เออหักเอาใช่ละ
พอแล้ว
โอ้ยมาหอดหางแล้วพี่น้องเอ้ยมาหอดหางหน่อยแล้วเต็มเลยพุ่นสดสด สดสดจากสวน โคกหนองนาโมเดล เดียวคักเดียวแน่พุ่น
มันฝอยโพด
สมีแล้ว
ลม
นั่นก็เอาซ่อนสอมให้เข็มไปไง
มันฝอยโพดมันตื้นซำเนี่ยมันบ่ลงถึง
โอ้ยแมงวันแมงวันแมงวัน